รายการบ้านหมาเหมียวครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ กาแฟเห่าแมวครับ มันเห่าแมวมันเห่าแมวเว้ย ไม่วิ่งไปไล่ล่ะ ฮะ เดี๋ยวมาส่งเว้ยเดี๋ยวมาส่ง มีหาวมีหาว แมวมองด้วย แมวเตรียมหนีครับ แมวไม่กลัวเลย นี่มีลูกไก่ด้วยครับ มีลูกไก่ด้วยครับมีลูกไก่ กาแฟเดินนำเลยครับตอนนี้ เมื่อกี้เห่าแมวแม่ง ไม่กล้านี่หว่า กาแฟ มีคนแน่เห่าแมว แมวแม่งนอนเลย เก๋าเก๋าแหมทำโชว์ เดินไปไหนไม่รู้เว้ย เอานึกว่าส่งกู เดี๋ยวขวาเฉยเลยเว้ย โอ้ยกาแฟไม่มาส่งนะครับ จบรายการกันครับ